ราชสดุดี รัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสง กระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราช ไม่คลาดเอ่ย